สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถบ้านฝากขายตัดสด มือเดียวป้ายแดงเจ้าของขายเองเพื่อนๆสมาชิก รถมันสวยมันดีมันถูกกว่าที่สุดในตลาด ถูกกว่าเต็นท์ทั่วๆไปครับ วันนี้อยากจะนำเสนอใครที่มองหารถ 4 ประตู ยกสูงสไตล์ Ford Ranger XLT 2.2 เกียร์แมนนวลปี 2012 มือเดียวป้ายแดงคันนี้เลย กับราคาไม่ใช่ 399,000 บาทครับเพื่อนๆ ฟังกันให้ดีครับ 285,000 บาท ถูกแล้วนะครับ ไม่ต้องต่อรองแล้วนะครับผม รถจอดอยู่อุบลราชธานีนะครับ ย้ำรถจอดอยู่อุบลราชธานีนะครับ เจ้าของขายเองใครอยู่ใกล้อุบล จังหวัดใกล้เคียงมาดูรถได้ครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ รถสวยๆยางเต็มๆแม็กสวยๆนะครับ สภาพ 4 ประตูต้องบอกว่าให้ 95 บวกเลย สวยจัดมากๆครับ ห้องเครื่องใสๆนะครับ ไมล์วิ่งแท้นะครับ ไมล์เพียง 200,000 โลนะครับ ย้ำนะครับ เพราะรถปี 12 ไมล์ก็จะประมาณนี้ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ เอาคนรับได้นะครับ แต่บอกว่าสภาพเนี่ยสวยจัดกับราคา 285,000 บาท สวยงามมากๆครับ ใครไม่มีงบนะครับ ก็คงจะต้องไปปรึกษาไฟแนนซ์เองแล้วกัน สินเชื่อที่อื่นครับ แล้วก็มาปิดสดคันนี้นะ ย้ำนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะครับ อยู่อุบลราชธานี ใครอยู่ใกล้เคียง ก็มาดูได้ส่วนต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลลองพูดคุยกันก่อนครับ ถ้าจัดส่งให้ได้นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆก็ไปส่งให้ได้นะครับ ย้ำนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า rare item สุดๆ 1 ใน100กับราคาดีงามแบบนี้ ในตลาดไม่มีอีกแล้วครับ กับ Ford Ranger XLT 4 ประตู 2.2 ปี 2012 ครับ รถเจ้าของขายเองด่วนๆครับ ใครสนใจพร้อมปิดครับ คันนี้โทรมาเลยครับ 0885845375 ครับ 0885845375 นะครับพลาดไม่ได้นะครับ โอ้โหกระบะ4ประตูยกสูง จากราคาตอนนั้นเป็นล้านๆครับ วันนี้เหลือ 285,000 บาทรีบจัดด่วนๆครับ